สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับขี้นกคุกกี้รันสายฟรีเช่นอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะมาเล่นเป็น Speed Drifter นะคะ เอ่อทุกคนคะตอนนี้ขอพักคุกกี้รันไปก่อนนะคะ ตอนนี้ขี้นกติดเอ่อ Speed Drifter มากเลยค่ะ วันนี้นะคะก็เลยจะมาอวด วันนี้ขี้นกจะมาอวดรถคันใหม่นะคะ ก็คือคันนี้ค่ะเขาให้ใช้ได้สองวัน ซึ่งวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะคะ ก็เลยจะมาอวดให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ แล้วก็ขี้นกได้เป็น Pink Penguin มาเป็นสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะขี้นกจะพาทุกคนนะคะไปเล่นโอ้ยดังเกิน วันนี้นะคะขี้นกก็จะพาทุกคนไปเล่น Couple Mode นะคะ หรือว่าโหมดที่แข่งเป็นคู่ค่ะ เขินเขินเล่นเป็นคู่กันดีกว่าเนาะ อันนี้แล้วกัน Couple Racing นะคะ Couple Couple หาคู่ก่อนค่ะ Match ดูสิคะเป็นรูปหัวใจด้วย เจอแล้วค่ะ เขินเลย <laughs> จะมีแข่งอยู่สามคู่นะคะ มาดูกัน ใครเป็นคู่ของเราซึกาสะนะคะ คุณซึกาสะนะคะ เป็นคู่ของขี้นกเมื่อกี้หรือเปล่า เอ๊ะ ไม่ใช่นี่ เมื่อกี้ เมื่อกี้ผิดคู่ค่ะ ซื้อสกะคู่อื่นนะคะ ขี้นกคู่ไหนอะเดี๋ยวนะ อยู่นี่ ชื่ออะไร ชื่ออะไร ไหนอะ อ้าว คู่ขี้นกคือคนไหนอะ เอ๊ะ ไปแล้วค่ะ คู่ไหนก็ไม่รู้ค่ะ โอ้โห ด่านอะไรเนี่ยไม่เคยเล่น ไปแล้ว แล้วก็กดตรงนี้นะคะ เราจะเป็นม้าบินได้ทุกคน ม้าบินได้ คู่ของเราอยู่ไหนอ้าวหาย ไปค่ะ เมื่อกี้ลงจากหลังม้าแล้วนะคะ อะไรเนี่ย ไปตรงไหนเนี่ย โอ้ย คู่ของฉันอยู่ที่ใด ฉันต้องตามหาเธอ เธออยู่ไหน เธอ โอ้ย เราอยู่ไกลกันเกิน ถ้าอยู่ใกล้ๆกันนะคะ เมื่อกี้ ถ้าขี่ม้าเมื่อกี้ ถ้าอยู่ใกล้ๆกันมันจะไปพร้อมกันค่ะทุกคน เขาจะดึงแบบคู่เรามาให้ขี่ม้าตัวเดียวกันนะคะ แบบเคยเล่นมาก่อนแล้วมันเป็นอย่างนั้นน่ะ เมื่อกี้น่าจะอยู่กันไกลเกิน อืม เจอบ้างมัน อ๋อ เมื่อกี้มันมีแจ้งเตือนว่าอยู่ไกลเกิน มันก็เลยไม่ได้ จะหมดเวลาแล้ว จะหมดเวลาแล้ว ไม่ทัน ไม่ทัน เก็บออกมา อ๋อ คุณทาม คุณตั้ม ดี ซี เอ คือคู่ของขี้นก นะคะ อ๋อ เราได้ที่สองค่ะ ได้ที่สองนะคะ เมื่อกี้คุณตั้มเข้าไปที่สาม ก็เลยได้คะแนนเยอะมานะคะ แต่ขี้นกไม่เข้าเส้นชัยนะคะ ต้องขอโทษคุณตั้มด้วย เศร้าเลย วิ่งไม่ทันเขา คุณตั้มยังสนใจเล่นอยู่อีกไหมคะ อุ้ยคุณตั้มเวลห้าสิบ เวลเจ็ดสิบ ขี้นกเวลเก้า สงสารเขาค่ะ เขาจะเล่นอีกไหมอ่ะ ขออีกรอบหนึ่งสิ คุณตั้มได้ออกจากห้องไปแล้ว คุณตั้มปฏิเสธเรา เอาใหม่ค่ะ หาคู่ใหม่นะคะ คู่กับคุณอะไรอ่ะ อีวอส อีวอส วยช ย่อมาจากอะไรอ่ะ คุณอีวอสนะคะ รอบนี้คู่กับคุณอีวอส โอ้โห คุณอีวอส เวลหกสิบ มาค่ะ มาลองแข่งกับ มาลองเล่นกับคุณอีวอสกันนะคะ ทำไมคนอื่นเขาเวลสูงกันจังเลยอะ สี่สิบอัพทุกคนเลยอะ ขี้นกเวลเก้าเองอะ ปล่อยไว้ไม่ได้แล้วค่ะ ดูสิเขาไปกันเร็วมากอะ คุณอีวอสไปไกลมากเลยค่ะ ไกลกันเกินไป เรามันไกลกันเกินไป มันเป็นเศร้า ขึ้นมาตัวเดียวกันไม่ได้ เพราะเรามันไกลเกินไป ทุกคน เหงาจัง ไกลเกินไปอีกแล้ว เรามันไกลเกินไปอีกแล้ว ไม่มีทางได้วิ่งโอเวอร์เลยค่ะ ไม่ใช่โอเวอร์สิ ดูโอ ไม่ได้ขี่ม้าดูโอกับเขานะคะ ดูสิคนคู่อื่นเขาได้ดูโอกันบ่อยมากเลยอะถ้าเขาแบบ ขับเร็วพอๆกัน ไกลเกินไปอีกแล้วอะเรามันไกลกันเกินไป ไกลเกินไปไม่ไหว ขี้นกที่สุดท้ายอยู่นะคะ จะถึงเส้นชัยอีกไหม ถึงหรือเปล่าไม่ทันอีกแล้วแน่ๆเลย โธ่เอ้ย นี่เก็บโอเวอร์ ฉันมันคนกาก คนอื่นเข้าเส้นชัยกันหมด แต่ฉันมันคนกาก ได้ที่สาม เมื่อกี้ที่ฉันเตะคุณอีวอสเหรอ บ้าบอมากเลยค่ะ ไม่เข้าเส้นชัยอยู่คนเดียวนะคะ คนอื่นเขาเข้ากันหมดเลย ต้องขอโทษคุณอีวอสอีกคนนะคะ โอ้ เพิ่มเป็นเวลสิบแล้วค่ะทุกคน อ้าว คุณอีวอสออกไปแล้วค่ะ <laughs> ไม่รอกันเลยนะคะ วันนี้ก็ มาแข่งเป็นแข่งคู่ดูโอให้ดูทุกคนดูนะคะ แต่ว่าไม่ได้วิ่งแบบดูโอสักครั้งเลยค่ะ เพราะว่าเรามันไกลกันเกินไปนะคะ คนไกลไม่สามารถอยู่ใกล้กันได้ค่ะ วันนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟัง เข้ามาดูกันนะคะ ก็ใครชอบก็ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามได้นะคะ ก็ถ้ามีข้อผิดพลาดอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปได้เลยนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันค่ะ ขอบคุณค่ะ